วันที่ 15 ธันวาคม 2565 ที่เรือนจำกลางบางขวาง จังหวัดนนทบุรี นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีธนกฤต จิตอารีรัตน์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พันตำรวจโทยุทธนาแพรดำ รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ นายปิยศิริ วัฒนวรางกูล รองเลขาธิการปปส.และนายชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์ได้ร่วมกันแถลงความคืบหน้าคดีกลุ่มจีนสีเทาโดยทางด้านของนายสมศักดิ์ได้แถลงถึงการทำงานและความคืบหน้าของชุดพาลีปราบยาและการทำงานของปปส.ในคดีกลุ่มจีนสีเทาเครือข่ายของนายตู้ห่าวขณะนี้ DSI ได้รับเป็นคดีพิเศษแล้วฐานความผิดฟอกเงินตามบัญชีแนบท้ายพรบการสอบสวนคดีพิเศษเนื่องจากเป็นคดีการฟอกเงินยาเสพติดมูลค่าสูงกระทบวงกว้าง ส่วนผลความคืบหน้าคดียึดอายัดทรัพย์ก่อนหน้านี้ DSI ยึดอายัดได้ 3,020 ล้านบาทและวันนี้ยึดเพิ่มได้อีก 189 ล้านบาทปปส.ยึดอายัดได้ 2,192 ล้านบาทซึ่งมีทรัพย์สินบางส่วนซ้ำกับ DSI ทำให้ขณะนี้ยอดรวมอยู่ที่ 4,401 ล้านบาทและทางปปส.กำลังออกหมายยึดอายัดเพิ่มอีก 1,123 ล้านบาท และจากการสืบสวนเพิ่มเติมทราบว่านายตู้ห่าวมีนอมินีเป็นนายทุนอยู่เบื้องหลัง DSI ได้สืบทราบว่ามีกลุ่มคนอีก 4-5 คนถือพาสปอร์ตต่างชาติคาดว่าเป็นนายทุนซึ่งกำลังสอบสวนเชิงลึกว่าเป็นใครบ้างหากพร้อมจะได้เปิดเผยต่อไปโดยตอนนี้ได้เลขพาสปอร์ตแล้วคาดว่าจะเรียกมาให้สอบปากคำภายใน2สัปดาห์นี้และจะดำเนินคดีภายในไม่เกิน30วันด้านพันตำรวจโทยุทธนาแพรดำรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้กล่าวเพิ่มเติมว่าในส่วนของคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้องนั้นไม่ว่าจะเป็นความผิดอาชญากรข้ามชาติต้องอยู่ที่คณะกรรมการคดีพิเศษที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้แทนสตช.อธิบดี DSI และอีกหลายหน่วยงานเป็นกรรมการพิจารณาว่าจะเป็นคดีพิเศษหรือไม่ในส่วนของการดำเนินคดีอาญาก็ยังเป็นเรื่องของตำรวจส่วนการยึดทรัพย์คดียาเสพติดก็เป็นหน้าที่ของปปส. DSI ก็ดูเรื่องการฟอกเงินต่างหน่วยงานต่างทำงานในของตนเองแต่มีการบูรณาการการทำงานร่วมกันโดยในการสอบสวนสามารถดึงหน่วยงานต่างๆมาร่วมสอบได้ด้านนายชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์ได้กล่าวขอบคุณนายสมศักดิ์และทีมงานและมอบกระเช้าดอกไม้แสดงความขอบคุณที่ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังตนยืนยันว่าต่อสู้เพื่อผดุงความยุติธรรมไม่มีใครอยู่เบื้องหลังไม่ได้เกลียดใครทั้งนั้นอยากทำเป็นตัวอย่างให้คนได้เห็นวันนี้ประชาชนมั่นใจในกระบวนการของกระทรวงยุติธรรมถือเป็นที่พึ่งของสังคมการที่ DSI เข้ามาทำคดีจะช่วยสืบได้ทั้งหมู่บ้านส่วนตำรวจจะสืบบ้านไหนก็ทำไปซึ่งการที่ DSI รับเป็นคดีพิเศษไม่ใช่เพราะตนมากดดันแต่เป็นไปตามกฎหมาย